สวัสดีครับทุกคนก็ด้วยนะฮะ ตอนนี้กำลังอยู่ช่องฮูดังแป Channel ครับจะเล่นแบบที่จะให้เราสร้างไททันของเรานะครับ ให้ยิ่งใหญ่แล้วก็ไปตีคน ขั้นแรกเราก็ต้องมาตรงนี้ก่อนสินะ อู้ได้ตัวมนุษย์มาไททันมนุษย์ ไททันมนุษย์ เนี่ยแล้วต่อไปเราก็ต้องเอา นี่มา เนี่ย เอามาใส่ตรงนี้เลย แค่แล้วทำอะไร เดี๋ยวชี้ โอ้นี่ก็ปีได้ ฮะกดนี้ โอ้ โอเคแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่จะให้เราทำให้ไททันของเราตัวใหญ่ขึ้นนะครับแต่การเข้าเอาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่สตาร์ทเลย นี่ตัวใหญ่ขึ้นไททันของเรา ไททันของเรานี่มันช่างตัวใหญ่ซะเหลือเกิน นี่ซุม ซุม เอาแพงขึ้นอีกโอ้โห ชืบมานี่เลย อัปเกรดอัปเกรดให้เก็บน้ำได้เยอะขึ้น ได้เวลาเอาไททันไปตีคนแล้ว ไหนดูซิว่าจะมีคนให้เราตีไหม ไหนดูซิ มีใครอยากไฟกับฉันไหม มาเลย มาเลย ไม่มีคนเลยเหรอ งั้นเราวาร์ปกลับบ้านดีกว่า วาร์ปกลับบ้าน อันนี้เต็มละ เต็มแล้ว ชืบ แล้วก็มาใส่นี่ โอ้โห อัปเกรดนี้ด้วย นี่ด้วย เพื่อเพิ่มความเร็ว แล้วก็ซื้อนี่ เอาอีก โอ้ได้ตัวอะไรมาเนี่ย โอ้ตัว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคนครับ ได้เวลาทำให้ไททันของเราตัวใหญ่แบบเบิ่มเบิ่มคือเรือละ อ่าได้เวลาโป้งเข้าไป อือหือตัวอย่างใหญ่ ไอ้เนี่ยตัวเราอย่างใหญ่ทุกคนไอ้เนี่ย เราจะไปตีไททันตรงนั้นกันอู้นายคน ตีมาไฟกับฉันไหม มาไฟกับฉันไหม โอ้แต่เป็นตัวเข้าใจเลยนี่นะนี่นะโอ้โห โอ้โหเขาตีผมตายเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอฉัน รอฉันก่อน ไหนดูซิว่าเป็นใคร โอ้เป็นคนนี้นี่เอง เขามีเงินเยอะที่สุดเลย โอเคได้เวลา ผมต้องฟาร์มก่อนแล้วผมก็จะไปตีเขา ไปตีเขาเลย นี่มันอะไรเนี่ย คืออะไร โอ้แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย อ๋อเชิญเพื่อน โอ้แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย ไหนลองดูสิ มันคืออะไร รวมเหรอ ถือสุ่มสุ่ม อ๋อมันคือการรวมนี่เอง แต่ชื่อว่าได้ได้ตัวอะไรโอ้ตัวนี้ ว้าวอย่างดีเลยทุกคน นี่โอ้โหมันทับผม ไอ้แล้วเราก็เอานี้ไป ชื่อ นี่อัปเกรดอัปเกรด เพิ่มความเร็ว ในการทำเงิน ตอนนี้บ้านผมเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วทุกคน ตอนนี้มันก็มีประตูด้วย แล้วชิประตูวาร์ปอู้แล้ววาร์ปไปบ้านคนอื่นจะได้ วานคนนี้เลย โอ้เขามีตัวที่ใช้ได้ โอ้โห เขามีตัวที่ใช้ได้ โอ้ ใช้ได้เหมือนกันครับเนี่ยบ้านเขา แต่บ้านเราต้องเจ๋งกว่าแน่นอน ผมเชื่อว่าอย่างนั้น โอ้นี่จะหมดแล้วเหรอเนี่ย ชึบ นี่ ให้ตัวใหญ่ยิ่งขึ้น นี่คือไททันของผมตัวใหญ่เวลาทุกคน มันตัวใหญ่เวลา ตัวอย่างใหญ่ใช่ไหมล่ะทุกคน ผมรู้ ได้เวลาสุ่มรัวๆสุ่มรัวๆเลย เราจะเอาสักประมาณสี่ชั้นเลย ไอ้ไอ้ ผลิตเงินโดยเร็ว ผลิตเงินโดยเร็วทุกคน เนี่ย ตอนนี้เรามีอยู่สามชั้นแล้วทุกคน เราจะลองไปหาคนไฟทุกคน มาได้เวลาไปหาคนไฟละได้เวลาล้างแค้น เมื่อ ไม่นานนี้แกทำอะไรกับฉันเอาไว้ เอาทำไมตกเอาตกตกตกแล้วตกแล้ว เชิญวาร์ปกลับมาเลย วาร์ปกลับมา ตายเวลาไฟ ไปไหนอะ โอ้คนละทางเลยนี่นะ โอ้โหมันคนละทางเลยคน โอ้ ไหนๆเราก็มาแล้วเราลงไปตีคนนั้นดีกว่า ตีคนนั้นน่ะตีคนนั้น ได้เวลาไปตีคนนั้นแล้ว เสร็จแน่นี่มันคืออะไรเนี่ย แกต้องเจอฉัน ฉันจะซึดหยอกแก มาเลยมาเลย มันก็ใช้ auto click เลยทุกคน โอ้โห ตัวอย่างแตกต่างกันมากเลย โอ้ นี่นะ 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 โอ้ คนเดิมอ่ะ ใช่ นี่ เราล้างแค้นเขาได้แล้วทุกคนใจ ล้างแค้นได้ ก็ไม่ได้ตึงนะทุกคน อ่าฮะ แกต้องสมควรโดน ชืบ อัปเกรด อัปเกรด นี่ อัปเกรด อัปเกรดให้มันทั้งใหญ่ทั้งยาว แล้วก็เก็บได้นานขึ้น บีบอัด บีบอัดเพื่อเพิ่มความเร็ว อันนี้ เราจะเน้นจำนวนนะครับ ไม่เน้น น้อยนะครับ ไม่เน้นน้อย เราจะเน้นจำนวน เอาไปจำนวนเยอะๆเลย ไม่เน้นจำนวน ไม่ใช่สิเน้นจำนวนครับ ไม่เน้นคุณภาพ เน้นแต่จำนวน จำนวนเรายิ่งเยอะเท่ากับเรายิ่งแข็งแกร่ง ชึบสุ่มสุ่ม สุ่ม ชึบ โอ้ทุกคนตอนนี้เรามีอยู่ สี่ช่องแล้ว โอ้ my god เอาใส่ เอาใส่ อันนี้ไม่มีก็ยังเอาใส่ เชื่อวันนี้มีอยู่ ชึบ มันเป็นเกมที่เล่นเพลินมากเลยทุกคน คือแบบเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้แหละ เอ เอฟ เค รอเงิน แต่ว่าเราต้องเข้ามานี่แล้วก็อันนี้เลยครับ หรือว่าถ้าคุณอยาก เอ เอฟ เค นานๆคุณก็ต้องอัปเกรดแต่เนี้ย ผมต้องการที่จะทำให้พลังไททันของผมแข็งแกร่งถึงประมาณหนึ่งล้าน ผมอยากรู้มันจะตัวใหญ่เท่าไหร่นะครับ เราจะมาลองกัน เราจะลองในคลิปนี้แหละทุกคน เราจะลองในคลิปนี้แหละ มันมีการ rebirth ด้วยนี่ไง แสนห้าเราไม่ rebirth แน่นอน เราไม่ rebirth แน่นอน เพราะผมรู้สึกว่าไททันของผมจะหาย ทุกคนครับ ตอนนี้บ้านผมใหญ่มากๆเลย ถ้าเทียบกับบ้านคนอื่นแล้วน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เขาคนนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าเขา rebirth ไปเยอะมากเลย ของผมก็ ก็ไม่มีเลย ไม่มี rebirth เลยทุกคน แต่คิดว่าก่อนจบคลิปผมอาจจะ rebirth ก็ได้ rebirth อะ rebirth ทุกคน นี่ ในคนจุด rebirth แสนห้าเลย โอ้ แสนห้า โอ้ส่วนนี้ก็ อันนี้ยัง หมื่นแสนแปดอยู่เลย อย่างน้อยทุกคน ผมคิดว่ามันอาจจะ ผมอาจจะไม่ก็ได้ อาจจะไปถึงล้านก็ได้ทุกคน พลัง เพราะมันนานมากเลย ไอ้ปล่อยพลังเข้าไป โอเคทุกคนก่อนจบคลิปผมจะ rebirth นะครับ โอเค rebirth ไหนสิ คูณสองอ่ะโอเคปึ๊บ ยอโอ้โห โอ้โหท่ามันขึ้นสวรรค์เลย ท่าทำไมมันเหมือนท่าขึ้นสวรรค์เลยทุกคน โอ้โหอย่างตึง อย่างตึงเลยทุกคน เนี่ย โอ้โห อย่างเร็วอย่างเร็ว ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อกำลังใจด้วยครับ ของครับ